ภูมิธรรมเดชอิศม์เดินหน้าเพิกถอนโฉนดที่ดินเขากระโดง ห้าพัน ไร่ยันยึดคำสั่งศาลแจงอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยขอย้ายตัวเองนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องที่เขากระโดงนะครับเป็นที่สังคมตั้งคำถามและเป็นที่สังคมสงสัยนะครับและต้องการคำตอบอย่างมากๆนะครับก็อย่างที่บอกว่านะครับที่ดินเขากระโดงนะครับเป็นที่พระราชทานของนะครับรัชกาลที่ห้าตั้งแต่ปีพศสองสี่หกสี่และมีราชกิจฎีกาหรือนะครับพรถเนี่ยออกมาในรัชกาลที่หกนะครับและตอกย้ำนะครับว่าในปีพศสองพัน สี่ร้อยนะครับ อ่า มีการ สองพันสี่ร้อย กว่าๆเนี่ยนะครับก็มีการไปออกเป็นสคหนึ่งนะครับอ่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แต่ตอนนี้นะครับนายอนุทินบอกว่ามีการออกโฉนดนะครับออกโฉนดที่ดินในพศนะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับซึ่งกฎหมายที่ดินบังคับใช้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่มีการออกโฉนด สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เอ้ามันคืออะไรกันแน่และที่สำคัญมันมีเอกสารที่ยืนยันได้ชัดเจนว่าคุณชัยชิดชอบนะครับขอ ทำสัญญาทำบันทึกข้อตกลงขออยู่อาศัยแต่จู่ๆไปออกมามีโฉนดได้ยังไงอะไรได้ยังไงผมไม่ได้บอกนะครับว่าประชาชนที่ซื้อมาตอนนี้ซื้อมาไม่ถูกต้อง เพราะเขาซื้อมาเพราะมันมีโฉนดมีการนี่มาแต่การออกโฉนดอ่ะมันไม่ถูกต้องมาตั้งแต่ที่แรกหรือเปล่า อันเนี้ยมันต้องไล่กันเป็นไอ้นี่นะครับไม่ใช่วันนี้นะครับนสสามกนสสามขโฉนดที่ออกมาหลังและก็มีเอกสารยืนยันว่ามันเป็นทรัพย์สมบัติชาติคุณก็ต้องคืนให้กับประเทศชาติหรือเปล่า ภูมิธรรมเดชอิศม์เดินหน้าเพิกถอนโฉนดที่ดินเขากระโดงกว่า ห้าพัน ไร่ ยันยึดคำสั่งศาลแจงอธิบดีกรมที่ดินขอย้ายตัวเองนะครับที่กระทรวงอ่านายภูมิธรรมเวชยไทยเนี่ยนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยรักษาราชการนายกรัฐมนตรีพร้อมกับนายเดชอิศม์ขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยแถลงความคืบหน้าในการตรวจสอบสั่งคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินกรณีไม่เพิกถอนโฉนดที่ดินบริเวณเขากระโดงตำบลอีสานและตำบลเสม็ดจังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์โดยมีนายอรรถสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยนายเศรษฐาโมสิรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยฐานะรองประธานกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง นายมานะสิมมาที่ปรึกษาด้านกฎหมายสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทยนายวี นายวีริศอัมรปานผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนายไกรศรีสว่างศรีผู้อำนวยการส่วนแผนที่และเทคโนโลยีภูมิศาสตร์สารสนเทศกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ร่วมแถลงข่าวโดยนายภูมิธรรมระบุว่าเรื่องที่เขากระโดงมีข้อค้างคานะครับข้อ ขัดแย้ง หรือพิจารณาที่แตกต่างกันมาโดยตลอดและตนได้รับการร้องเรียนจากประชาชนทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มายื่นหนังสือมาที่ขอให้พิจารณาวินิจฉัยว่าเขากระโดงเป็นที่ดินของรัฐเมื่อศาลมีคำสั่งแต่เหตุใดจึงไม่มีการจัดการให้เหมาะสมและถูกต้องเป็นไปตามคำสั่งของศาลโดยได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับโดยมีนายเดชอิศในฐานะกำกับดูแลกรมที่ดินเป็นผู้รับผิดชอบเพื่อไต่สวนเรื่องต่างๆอย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานายพรพจน์เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดินได้ยื่นเรื่องขอย้ายจากตำแหน่งเพื่อเปิดโอกาสให้ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเต็มที่และไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย เป็นเรื่องที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยจะดำเนินการย้ายไปอยู่ในตำแหน่งนั้นก็ว่ากันไปตามกระบวนการนายเดชอิศยังกล่าวต่ออีกว่านะครับที่ดินกว่า ห้าพัน ไร่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาและคำพิพากษาแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดว่าที่ดินดังกล่าวเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยเมื่อศาลฎีกาพิพากษาแล้วทางทางทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ทำหนังสือถึงกรมที่ดินเพื่อให้ทำการเพิกถอนโฉนดที่ดินแต่ในขณะนั้นกรมที่ดินเพิกเฉยไม่ทำตามศาลฎีกา การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ทำการฟ้องกรมที่ดินว่าศาลปกครองกลางเพื่อให้กรมที่ดินเพิกถอนคำสั่งของศาลฎีกาแต่ปรากฏว่าศาลปกครอง ได้มีคำพิพากษาว่าให้เพิกถอนโฉนดตามคำพิพากษาของศาลฎีกา ส่วนไหนที่ไม่มีปัญหาเรื่องขอบเขตให้เพิกถอนตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคแปดได้เลยแต่ยังมีส่วนหนึ่งที่มีการแย้งเข้ามาเรื่องของขอบเขตที่ดินข้างนอกเมื่อมีปัญหาแบบนี้ท้ายของคำพิพากษาของศาลปกครองก็มีคำสั่งให้อำนาจอธิบดีกรมที่ดินตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อทำตามประมวลกฎหมาย มาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสองให้กรรมการชุดนี้มีอำนาจหน้าที่ร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อสอบเขตที่ชัดเจนเพื่อให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากนั้นจะได้เพิกถอนตามคำพิพากษาของศาลฎีกาแต่ในขณะนั้นกรมที่ดินตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ซึ่งตามที่คณะกรรมการจะทำให้ครบถ้วนคำสั่งของศาลฎีกาแต่เป็น แต่เป็นขอบเขตที่ละเอียด แต่ปรากฏว่าตามรายงาน ไม่มีการสอบเขตเลยแถมมีคำสั่งว่าให้ยุติเรื่องด้วยเหตุผลต่างๆนานาอธิบดีกรมที่ดินเห็นชอบตามมติของคณะกรรมการชุดนั้น หลังจากนั้นนะเป็นที่พูดถึงกันมีพี่น้องทั้งประเทศไทย ทำไมกรมที่ดินไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลฎีกา นอกจากไม่ปฏิบัติตามแล้วยังปฏิบัติตรงกันข้ามค้านสายตาชาวไทยค้านสายตาผู้พิพากษาเมื่อตนได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้รับโอกาสจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมากำกับดูแลกรมที่ดินได้รับหนังสือร้องเรียนเกือบทุกวันว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรกับเรื่องของเขากระโดง เมื่อเป็นเช่นนี้จึงตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเพื่อที่จะตรวจสอบว่าคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินถูกต้องหรือไม่โดยผลสรุปของคณะกรรมการระบุว่าคณะกรรมการชุดนั้นตามมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสอง ไม่ได้ทำตามขบวนการที่ครบถ้วน ฉะนั้นคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินเลยไม่ชอบตนจึงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่าระหว่างกรมที่ดินและการรถไฟมีการสอบเขตหรือไม่ผลปรากฏว่าในปี สองห้าหกเจ็ด กรมที่ดินและการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ร่วมกันสอบแนวเขตมาชัดเจนแล้ววันนี้สรุปได้ว่าอธิบดีกรมที่ดินมีอำนาจเพิกถอนโฉนดที่ดินเขากระโดงตามประมวลกฎหมายอาญาที่ดินมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคแปดได้เลย ขณะที่นายเชษฐานะครับโมสิกรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ แปด สี่สอง ขีดแปดเจ็ดหก ทับสองห้าหกศูนย์ คำพิพากษาของศาลฎีกาที่ แปดศูนย์สองเจ็ด ทับสองห้าหกหนึ่ง ศาลอุทธรภาคสามหมายเลขคดีแดงที่ หนึ่งหนึ่งสอง ทับสองห้าหกสาม และคำพิพากษาศาลปกครองกลางนับเลขแดงที่ ห้าสี่แปด ทับสองห้าหกหก ศาลที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วว่าที่ดินพิพาทนะครับที่ดินของรัฐเป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นที่ดินที่รถไฟที่มีไว้ใช้ในราชการตามพระราชบัญญัติจัดวางรถไฟแรทางหลวงพศสองสี่หกสี่มาตราสามวงเล็บสองและได้รับความคุ้มครองตามมาตรา หก วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองโดยมีขอบเขตพื้นที่ตามพระราชกฤษฎีกาและแผนที่แสดงเขตที่ดินเพื่อสร้างทางรถไฟและจัดหาแหล่งวัสดุมาใช้ในการก่อสร้างทางรถไฟและลำเลียงอิฐซึ่งจัดทำขึ้น เสร็จเรียบร้อย สิบแปด พฤษภาคม สองสี่หกห้า จัดทำขึ้นเรียบร้อยแล้วแปะ สิบแปด พฤษภาคม สองสี่หกห้า แล้วออกโฉนด สองสี่แปดศูนย์ ได้ยังไงกรมที่ดินและอธิบดีกรมที่ดินซึ่งถือเป็นหน่วยงานของรัฐและเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งต้องผูกพันและมีหน้าที่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลเนื่องจากมีหน้าที่และอำนาจในการคุ้มครองสิทธิ์ในที่ดินของบุคคลและการจัดการที่ดินของรัฐรวมทั้งดำเนินการที่เกี่ยวข้องการคุ้มครองป้องกันที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินถือเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินดังนั้นกรมที่ดินและอธิบดีกรมที่ดินจึงมีหน้าที่ตามคำพิพากษาของศาลโดยการตรวจสอบและเพิกถอนโฉนดที่ดินหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือการแสดงสิทธิในที่ดินออกให้ในที่ดินของรัฐซึ่งตนมีหน้าที่ต้องปฏิบัติและแก้ไขคำสั่งทางปกครองตามคำพิพากษาของศาลฎีกาศาลอุทธรภาคสามและศาลอุทธรณ์กลางเมื่อคดีถึงที่สุดแล้ว นี่แหละครับคือข้อมูล ทั้งหมด นะครับ ว่า ที่ดินมันเป็นของรัฐแต่ทำไมพยายามที่จะใช้กลไกทางปกครองเพื่อจะยื้อเพื่อจะไม่ดำเนินการเพื่อจะไม่เพิกถอน เป็นเพราะอะไรหรือจริงๆแล้วนะครับคือต้องการช่วยเหลือพวกพ้องหรือเปล่า วันนี้นะครับมันก็ชัดเจนแล้วว่าสองสี่หกห้า เป็นที่ดินของการรถไฟแล้วสองสี่แปดศูนย์มาออกโฉนดได้อย่างไร เอาอะไรมาต้องติดตามเรื่องนี้ครับทวงคืนเขากระโดงไปด้วยกันครับ